พิธีขอขมา-ผาติกรรมเป็นอริยประเพณีของชาวพุทธ กระทำขึ้นเพื่อขอขมาลาโทษต่อพระรัตนตรัย ที่เราอาจได้ล่วงเกินทั้งกายวาจาและใจ รวมถึงการกระทบกระทั่งกัน หรือหยิบฉวยเอาของสงฆ์ไปโดยพละกาล โดยเจตนาหรือไม่ก็ตาม ธุดงคสถานล้านนา จึงขอเรียนเชิญทุกท่าน มาร่วมงานบุญล้านนา พิธีทอดผ้าป่าบำรุงธุดงคสถานล้านนา และร่วมประกอบพิธีขอขมา-ผาติกรรมต่อพระรัตนตรัย ชำระกายวาจาใจให้บริสุทธิ์ ในวันอาทิตย์ที่ สิบแปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ธุดงคสถานล้านนา จังหวัดเชียงใหม่ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม ห้า สี่ ศูนย์ สี่ ห้า เก้า ห้า ศูนย์ แปด สาม ห้า สี่ ศูนย์ สี่ หก ศูนย์ สาม หรือผู้ประสานงานที่ท่านรู้จัก ติดตามข่าวสารงานบุญได้ที่ Facebook ธุดงคสถานล้านนาแฟนเพจ ปิดงบบุญเดือนสุดท้ายของปี ด้วยการขอขมาพระรัตนตรัย และสร้างบุญใหญ่ร่วมกัน ธุดงคสถานล้านนา บุญยสถานแห่งการสร้างบารมี